เอาถ่ายวิดีโอแม่ตีเดี๋ยวนี้แม่กำลังเฮ็ดความสะอาดบ้านเด้เดี๋ยวนี้
อ้าวพี่น้องก็อยากเห็นเนาะ
แม่ครับ
ว่าแม่นี่แม่นี่นี่เฮ็ดสิเฮ็ดเวียกเป็นนำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ซั่นเดะ
จ้าก็เฮ็ดเฮ็ดข้างในแล้วก็มาเฮ็ดข้างนอกเลยจ้าพี่น้อง
อืม
จ้าเฮ็ดความสะอาดแล้วแม่ก็แม่นี่ก็สิเฮ็ดไปแล้วล่ะเนาะอยู่ว่างๆซื่อๆเนาะก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะเฮาก็ปัดฝุ่นปัดหยังจังซี่ล่ะเฮ็ดไป
เอ้า
ว่างๆก็เฮ็ดไป
คือจั่งได้เฮ็ดผู้เดียวพี่ปิ๊กเลาไปไส
สงสัยเพิ่นสิไปข้างนอกมันเฮ็ดจังไดบุนี่เดี๋ยวแม่ก็เฮ็ดผู้เดียวนั่นล่ะเพราะว่ามันก็เฮ็ดข้างนอกจังซี่เนาะบ่จำเป็นต้องให้น้องเพิ่นมาซอยดอกแม่ก็เฮ็ดไปของแม่จังซี่ล่ะ
อื
ปัดฝุ่นปัดหยังไปนั่นล่ะจังซี่ล่ะ
ม ค่ะทำความสะอาดในบ้านแล้วก็มานอกบ้านรอบบริเวณโดยรอบอีก
จ้า จ้า
เอ้านั่นเด้พี่ปิ๊กแหม
อ๋อ
เอ้าพี่ทำความสะอาดติ
จ้า
ให้พี่ซอยอยู่บ่
บ่บ่ต้องซอยดอกพี่เฮ็ดผู้เดียวนั่นล่ะเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายเอาแล้วพี่แตนสิไปไส
พี่ว่าสิไปซื้อของข้างนอกกันแล้วก็เลยว่าย่างหารอพี่ว่าสิบอกแต่ก็จังสิออกไป
อ๋ออืมออกไปเอาไป
ตัวยักษ์ใหญ่เนาะรอบรอบนี้มันยักษ์ใหญ่หลายเดิ
วันนี้เออมันยักษ์ใหญ่บัดนี้อันพอดีปิ๊กอะสิไปข้างนอกไปไปโดนบ่นี่
บ่บ่ไปซื้อคือ
อันพี่มีหยังสิเว้าให้ปิ๊กฟัง
มันหยังอีกเนาะ
อีหยังฮู้บ่เดี๋ยวเว้าแล้วก็เอานี่ตั้งไว้ก่อนอันคิดอยากเว้าให้ฟังอันมื้อก่อนนี่แม่นบ่ที่ปิ๊กว่าอยากได้ผัวฝรั่งบัดนี้พอเฮาลงเฮาลงคลิปแม่นบ่บัดนี้มันก็ไปทั่วแม่นบ่ล่ะบัดนี้ฝรั่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เลยทักพี่มาอันเพิ่นก็เพิ่นก็เลยคุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสนใจผู้หญิงไทยอะนะพี่ว่าเออพอดีเลยที่เฮาคุยกันว่าปิ๊กอยากได้ผัวฝรั่งเนาะ
มันหยังอีก จ้า เออ จ้า จ้า
อันแต่ว่าพี่ก็เลยคุยว่าคันเธออยากได้อันผู้หญิงไทยเธอมาเที่ยวติล่ะฉันมีน้องสาวให้เธอผู้งามงามได้ว่าซั่นนิสัยดีพร้อมเขาบ่มีสามีหรอกเขาเลิกกับสามีมาสิบกว่าปีแล้ว
อืมจ้า จ้า
ว่าเฮ้ยอันแม่นบอกเพิ่นว่าอันไผก็ได้คันว่ามาจากเธอฉันจริงๆฉันก็ต้องการนั่นสิคุยกับเธอล่ะคันเธอว่า
อืมอืม
อันเธอบ่อันว่างสำหรับฉันแล้วอันคุยน้องน้องเธอก็ได้เพิ่นว่า
จ้าจ้า
อันนี้
โอ้เว้าเว้าง่ายๆว่าสิแรกๆสิโทรมาจีบพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออพี่ก็เลยว่าพี่มีสามีแล้วบาดพี่ก็เลยว่าเอาตัวมาให้พี่เออ
อืม เออเออ เออ วันวันนี้เพิ่นก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังคันผ่านทางเธอแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันก็สิได้คุยกับเธอนำคุยกับน้องเธอนำเออเธอสิมาบ่งั้นเธอมาเธอก็มาเที่ยวเมืองไทยแม่เธอเคยมาเมืองไทยบ่เพิ่นก็ว่าบ่เคยมาพี่ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเพราะว่าเฮาก็อยู่เมืองฝรั่งมาก่อนเฮาฮู้แม่นบ่
อืม จ้า จ้า จ้า
คันฝรั่งบ่เคยมาเที่ยวเมืองไทยนี่สิดีดีกว่าผู้ผู้ฝรั่งมาเที่ยว
อืมอืม ดีกว่าเขาเคยมา
คันเขาเคยมาดูๆแล้วเขาสิฮู้
อืม
เขาสิฮู้เขาสิแบบว่าอันทุกสิ่งทุกอย่างเขาสิฮู้อะนะว่า
จ้า
คนไทยอยู่กินจั่งใดเป็นจั่งใดผู้หญิงไทยแต่คันคนบ่เคยมาเลยนี่สิดี
อืม จ้า
อืมสิดีพี่ก็เลยว่าจั่งซั้นเธอมาเที่ยวเมืองไทยเด้อเดี๋ยวอันฉันสิพาน้องน้องสาวฉันไปรับเธออยู่สนามบิน
จ้าจ้า
เออบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อเฮาเว้าจั่งซี้แล้วคันคนมันอยากมาอีหลีอยากมีผู้หญิงไทยอีหลีมันต้องติดต่อเฮามาตลอดแม่นบ่เบิ่งบ่ยากดอกฝรั่งน่ะ
อืม อืมอืมจ้า
อืมนั่นแหละเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยว่าเออดีดีแล้วเขาทางเขาทาง <laughs> เออเขาทาง
เขาทางเขาทางติ
เออมาที่นี่แต่ว่าคันแม่นลูกเพิ่นอีหลีที่เพิ่นโทรมาคันแม่นโตตนเพิ่น
อืมอืมอืม
คือคือใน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 เฮาเบิ่งในวิดีโอเนาะเพิ่นผู้ดีอยู่
จ้า จ้า
เออเฮือนซ่านกันเป็นอยู่ของเพิ่นที่เขาถ่ายให้เฮาเห็นน่ะนะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เป็นวิดีโอคอลแม่นบ่โทรมาโทรมาซื่อๆแม่นบ่
โทรมาเทื่อนึงแล้วก็วิดีโอคอลเทื่อนึง
โอ้ จ้าจ้า
อืมนั่นแหละก็เลยเบิ่งแล้วก็ดูดีแต่ว่าเมืองนอกมันก็เบิ่งยากว่ามันเป็นเฮือนเขาหรือเฮือนเซาเพราะว่าฝรั่งเขาเซาเฮือนก็ก็ดูดีคือกัน
จ้าจ้า จ้าจ้า
เออแต่ว่า
ถ้าเช่าเรือนก็แสดงว่าก็ต้องมีมีเงินละ
แม่น
มีเงินหลายเติบล่ะจั่งสิเช่าหรูๆได้เนาะ
ฝรั่งนี่มันมัน จังซี่ได้ล่ะพี่คันคันเขาสนใจเฮาอีดีนี่
อืม
เขาสิเช่าบ้านอยู่หรือสิเฮือนของเขานี่เขาก็มีเงินเดือนกินอยู่ฝรั่งนี่เขาบ่คือบ้านเฮาดอกบ้านเฮาก็หากินไผกินมันเนาะฝรั่งเขาเฮ็ดงานเขาใช้สวัสดิการอยู่โดยสวัสดิการน่ะนะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
เออนั่นแหละแต่นั่นแหละพี่ก็เลยว่าโอ้ยพอดีเลยสิเว้าบอกพี่กันนะว่าจังว่าเฮาได้คุยกันน่ะนะเออก็เลยสิเว้าให้ฟัง
บ่ยากดอกว่าถ้าเที่ยหน้ามาเขาเขาเขาค้อมาพี่ก็จั่งเอิ้นพี่ก็จั่งเอิ้นพี่เออเราก็จั่งสิได้มาเห็นกัน
เออ เออแม่นเออ เออเห็นกันเนาะ
บัดนี้ก็พี่สิได้ออกไปซื้อของก่อนเด้อซั้นเด้อ
เออ เออจ้าจ้าเอาไปอันกันไปบ่โดนกันเด็กเด็กจังได๋คันแวะเซเว่นนั่นซื้ออันนั้นให้พี่นั่นเด้อซื้อซื้ออิหยังก็อันยาทายุงอะนะเวลาอันนั้นเฮานั่ง
จ้า จ้าจ้า ยาสิยาทากันยุง
ยาทากันยุงแม่นยาทายุงว่าซั่น
จ้าจ้า ถ้าซั่นพี่ฟ้าวไปก็ได้ซั้น
<laughs> นะเออ จ้าจ้าเออจ้าเอ้ยน้องเพิ่นฟ้าวไปธุระเออนะอันแม่นี่ก็ฝากคลิปอันแม่นี่ไว้ในเด้อจ้าช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเกเอสบ้านเสาวนีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่นี่ในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย